สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 8 มิถุนายน 65 เนาะ ตัวเด่นก็คือ 2 กับ 5 ตัวรองก็คือ 6 กับ 9 เนาะ 2 ก็ 2 1 2 2 2 5 2 6 2 8 2 9 5 1 5 2 5 3 5 6 5 8 5 9 6 0 6 1 6 5 6 8 6 9 9 0 9 1 9 2 9 4 9 7 9 8 2 6 5 8 5 9 5 8 2 5 8 6 5 6 9 ตอง 2เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เลขแดงๆใน93เนอะ ต่อไปเป็นนิเคอิบายตัวเด่นก็คือ6กับ9ตัวรองก็คือ0กับ3 6 0 6 2 6 3 6 8 6 9 9 2 9 3 9 5 9 6 9 8 0 2 0 3 0 5 0 6 0 8 0 9 3 0 3 2 3 3 3 6 3 8 3 9 9 6 3 3 9 2 9 2 8 2 6 8 8 3 0แล้วก็6 3 0เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะมันมี6กับ9เด้อตรงกันมันจะต่างกัน0กับ3กับ2กับ5เนาะ อย่าบอกนะว่ามาเลขต่างกันนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง2แนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ เราไม่ให้ตัวรูดไว้เนอะให้ซื้อตามแนวทางที่เราวางไว้นะ